มันยังไม่โดน มันยังไม่โดน มันยังไม่โดนโอเคยังไม่จบ ยังไม่จบ ไม่จบ ไม่จบ ห้า สี่ สาม สอง สวัสดีค่ะ อยู่กับแคท-ซอนญ่ากับ Praew Lovely Blog นะคะ ค่ะก็สำหรับตอนนี้นะคะ เราอยู่ในช่วงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้แคทจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะ ว่าควรจะใส่ชุดสีเหลืองยังไงที่สวยแล้วก็เหมาะสมในชีวิตจริงด้วย และก็ที่สำคัญนะคะ ต้องสวยทุกลุคด้วยไปดูกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะร้านแรกนะคะ
มีธีมชุดในใจปะคะ
แคทคิดว่าลุคแรกของแคทนะคะ จะเป็นลุคที่ใส่ยังไงให้ดูมีความ casual แต่ว่าก็ดูมีความ smart อยู่ในตัวด้วย อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ เดรสหวานๆแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ผิดคอนเซปต์เรานะคะวันนี้
เราต้องเลือกเนื้อผ้าประมาณไหนอะคะ
ด้วยความที่เราใส่เสื้อยืดอยู่ก็อาจจะเป็นแบบผ้าที่ดูมีลูกเล่นขึ้นมาหน่อยทำให้เสื้อยืดเนี่ยดูไม่เป็นแค่เสื้อยืดธรรมดา ตัวนี้เป็นไงคะ ตัวนี้เป็นไงได้อยู่ไหมอะ ถ้าดูดีๆเนี่ยผ้าเขาจะทำมาจากซาตินนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นสีกลมด้วย แคทว่ามันช่วย drop สีเหลืองทำให้ดู smart ขึ้น ทีนี้เราก็เหลือข้างล่างว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นอะไร ก็ตอนนี้นะคะเราก็หาท่อนล่างกันอยู่นะ ยังไม่ใช่อ่ะ มันควรจะเป็นอะไรที่ drop ความ smart ลงมาแล้วเพิ่มความ casual เข้าไป ให้ดูแบบมีความ ขี้เล่นอยู่ในตัว นี่เลยโอเค หลายๆ คนอาจจะงงนะคะว่า เอ๊ะ มันดูขัดขัดกันหรือเปล่า ใส่เสื้อยืด สูทที่เป็นผ้าซาติน กางเกงที่เป็นผ้ายีน จริงๆ แล้วความขัดขัดกันนี่แหละค่ะ มันเหมาะที่สุดแล้ว เพราะว่ามันดูไม่จริงจังเกินไป และแถมยังดูแบบขี้เล่นและก็น่าสนใจ งั้นเรามาลองกันดูนะคะ ว่าตอนใส่จริงแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไปเลย ก็สูทตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นสูททรงที่ค่อนข้าง oversize นิดนึงนะคะ แล้วซึ่งแคทเนี่ยเป็นคนที่ตัวเล็ก พอเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะ หลังจากที่เราเติม attitude ลงไปแล้ว มันจะเป็นยังไงนะคะ คือแค่ว่ามันใหญ่เนี่ยเราต้องทำให้มันพอดีกับเรา ต้องแบบไม่ตั้งใจนะ ต้องเป็นแบบเซอร์ๆนะคะ นี่สะบัดผมนิดนึง จับให้เข้าที่ดึงเสื้อลง รู้สึกมันเป็นสูทของแคทขึ้นไหมอ่ะ อันนี้คือเป็นของเรานะ เมื่อกี้ยังไม่ใช่ของเรานะคะ แล้วก็จะบอกว่าไม่ได้ใส่อย่างนี้ได้อย่างเดียว ใส่ได้อีกหลายอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวแคทจะทำแบบที่เขานิยมกันมากๆเลยนะคะ ก็คือการคลุมไหล่นั่นเอง นอกจากพับแล้วนะคะ เราก็ สามารถใส่แบบนี้ได้ด้วย นี่นะคะเป็นแบบที่สองนะคะสำหรับสำหรับลุคแบบนี้นะเราจะได้เห็นกันบ่อยๆ มันจะเท่กว่าแค่ใส่สูทธรรมดา แล้วเราก็ยังสามารถที่จะแบบถือครัชหรือทำนู่นทำนี่หรือแบบขยับไม้ขยับมือได้ แต่ว่ายังไม่หมดค่ะ มีอีกลุคหนึ่งเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ ลุคนี้จะเป็นลุคที่แบบว่าเรียกว่าอย่าใส่เอามาพาดดีกว่า <laughs> ดูกันเลยค่ะ จากที่แขนมันดูไม่มีอะไรกลายเป็นใส่แล้วดูเป็นโรบขึ้นมาเป็นแบบเสื้อคลุม พอเราพูดเราก็จะดูแบบตรงนี้มีอะไรนะคะ สรุปการใส่สูทคือการใส่สูทที่ไม่ตายตัวนะคะ ใส่ได้หลายแบบนั่นเอง ก็คือเท่ากับว่าสูทตัวหนึ่งนะคะ ใส่ได้ตั้งหลายวิธีแล้วก็ออกมาได้หลายลุคด้วย ที่สำคัญคือต้องสวยทุกลุคนะคะ เราเหลืออีกสองลุคนะคะ ที่จะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าจะได้มาเป็นแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านที่สองกันแล้วนะคะ ก็ลุคที่แคทใส่อยู่ตอนนี้ก็เป็น Smart and Casual ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นลุคที่สองเนี่ยเราก็อยากที่จะทำอะไรที่แตกต่าง
จับคู่สีไหมคะ
บางครั้งสีแรงๆมันต้องเจอกับสีแรงๆอ่ะ เป็นแบบเซนส์ของแฟชั่นนะคะ แรงเจอแรง แรงว้า <laughs> ตัวนี้น่ารักอะแต่ว่ามันไม่ได้นะ เพราะวันนี้เราเราไม่ได้เป็นวันของเดรสนะคะ แต่มันเป็นวันของแคททุกวันเลยค่ะ
ใช่ไหม
มันยังไม่โดน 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 คือตอนนี้เรากำลังหาข้างล่างนะ เพราะว่าข้างบนนะมันแจ่นแล้ว มันจะต้องเพิ่มความพอดีให้กับสีเหลืองดีนะคะ ทาดา เจอสีเขียวนะคะโอเคยังไม่จบยังไม่จบไม่จบไม่จบ แต่มันยังขาดอะไรที่จะทำให้ลุคนี้มันดูกิ๊บเก๋ คืออันนี้คิดว่ามันก็ดูเป็นเฉดใกล้ๆกันนะ นี่เขากำลังคิดเลยนะ pattern เนี้ย ต้องลองค่ะถึงจะรู้เท่านั้น ก็นี่เลยกระโปรงสีเขียวนะคะ ตัวที่เราเลือกเมื่อกี้นะคะ กับกระเป๋าสุดเท่ของเรานั่นเองคือต้องบอกก่อนว่าแคทชอบลุคนี้มากเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกระโปรงที่แบบว่าเป็นแผ่นเดียวแล้วก็เอามาคลุม แล้วก็พันผูกเป็นโบแบบนี้ ใช่ คือได้ทุกไซส์แล้วเป็น feel คล้ายๆแบบมีความแบบไม่ formal จนเกินไป แล้วเป็นกระโปรงที่มีความกึ่งกางเกงเลนิดนึง ซึ่งเป็นอะไรที่แบบแคทชอบมาก เพราะมันดูมีความติสแล้วก็ความเซอร์ในตัว จะขาดไม่ได้เลยนะคะ สิ่งที่ทำให้ลุคเรานะคะ เท่ขึ้นมาเลยคือกระเป๋าใบนี้ เพราะว่าตอนแรกพอเจอเสื้อยืดเข้าไปใช่ไหมคะ สีเหลืองกับกระโปรงสีเขียวเข้าไป เกือบเป็นสาวหวานแต่ไม่ได้ค่ะ เราจะหลุดคอนเซปต์สาวเท่ของเราไม่ได้นะคะ ต้องบอกเลยว่ากระเป๋าใบนี้ก็ด้วยความที่ cross body แต่ว่าคือติดว่าถ้าเกิดว่าเอวใหญ่กว่านี้นิดนึง ก็อาจจะมาผูกเอวได้ แต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาค่ะ เราสามารถประยุกต์ทุกอย่างได้นะ พูดเลยแอบประยุกต์นะคะ ตอนที่พนักงานไม่อยู่ จะบอกว่าหลายๆคนนะคะที่มีกระเป๋าที่เป็นสายยาวอยู่ที่บ้านแล้วก็เบื่อที่จะ cross body แนะนำให้หลายๆคนลองเอามาประยุกต์ในการผูกนะไม่ว่าจะเป็นผูกแบบนี้หรือผูกตรงเอวแค่ว่าก็เท่แล้วก็กิ๊บเก๋นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าร้านที่สามของเราเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะไปดูกันเลย ค่ะก็ตอนนี้นะคะมาถึงร้านที่สามของเราแล้วนะคะซึ่งร้านที่สามเนี่ยตั้งแต่เข้ามาก็จะเห็นเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างสวีทนิดนึงนะคะแสงสวยไหมคะ <laughs> แค่ก็รู้สึกว่าเราก็จะคงคอนเซปต์เป็นสาวหวานธรรมดาธรรมดาไม่ได้นะคะอะไรที่ทำให้ดูแบบมีความโบโฮโบโฮนิดนึงลุคนี้นะคะ แค่ว่ามันน่ารักอ่ะมันต้องหา item ค่ะ item ที่ทำให้มันเท่ขึ้น ไหวไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เจอแล้วใช่เลยสีเหลืองด้วยเดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าผ้าผืนหนึ่งเนี่ยนะคะจะสามารถ create look อะไรได้บ้างมันมีความเท่ขึ้นมาเลยทันทีนะคะตอนนี้แค่ได้ไอเดียละ นี่ ดูดีอะคือกางเกงสีม่วงเสื้อสีเหลืองผ้าสีเหลืองเพราะฉะนั้นกระเป๋าต้อง drop หน่อย เจอแล้วค่ะใบที่ drop drop ทาดา พร้อมถ่ายรูปนะคะแชะแชะ คือที่แค่ว่าตัวนี้น่ารักเพราะว่า มันมีสันสานน่ะแล้วสันสานเนี้ยไปได้กับทุกสีเลยนะ ไม่เชื่อต้องลองดูเดี๋ยวไปดูกันค่ะ แสงรอดเปล่า สวยมากเลยไหมคะตรงเนี้ยแสงสวยนะแสงสวยนะสำหรับชุดนี้แคทว่าที่เด่นเลยจริงๆอ่ะคือผ้าโพกหัวถ้าไม่มีผ้านี้นะคะมันก็จะกลายเป็นแค่แบบชุดหวานๆชุดหนึ่งใช่ไหมแต่พอมีผ้านี้เพิ่มความโบฮีเมียนเข้าไปแล้วทำให้เราดูมีสไตล์มากขึ้นก็เลยออกมาเป็นลุคแบบนี้นะคะบวกกับกระเป๋าเท่ๆด้วยความที่ตรงนี้นะคะเขาทำเป็นแบบสันๆซึ่งมันน่ารักอ่ะมันชอบอ่ะมันก็เลยดูเป็น tourist เลยนะคะพร้อมจะถ่ายรูปทุกคนนะคะวันนี้ นี่เลยนะคะก็เป็นวิธีการผูกผ้าอีกแบบหนึ่งนะคะคือแบบเมื่อกี้แค่รู้สึกว่ามันจะมีความเท่แล้วก็มีความโบฮีเมียนเข้าไปนะคะเมื่อกี้เป็นลุคกับ tourist นะคะอันนี้เป็นลุคคุณหญิง ก็ผ่านไปแล้วนะคะกับสามลุคกับเสื้อยืดสีเหลืองนะคะเห็นไหมล่ะว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดนะคะที่สำคัญที่สุดคนเรามีหลายสไตล์ได้แต่ว่าต้องสวยทุกลุคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็แคท-ซอนญ่า สิงหะและ Praew Lovely Blog ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมเจอกัน episode หน้านะบ๊ายบาย ค่ะก็ลุคนี้นะคะได้มาแล้วกางเกง เอ้ยขอโทษเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาตรงนี้แหละค่ะแสงดี
ใช่
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ฮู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 เหนื่อยจัง